โอ้โห ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
เปรี้ยวกว่านี้บ่คะ
นี่คือผลงานเชฟแต๋วปะนะ อันเชฟแต๋วเอามาตักให้เห็นตอนปลาเบิ่งดู นี่ปลานิลครับ โอ้โห พูดแล้ว อื้อหือ โพด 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 หาเบิ่งกล้องดูเจ๊แต๋ว มันบ่แม่นพนักงานล้างรถเด้อเจ้าน่ะ หนึ่ง สอง สาม เบิ่งกล้องแล้วแม่ อ๋อ เชฟแต๋ว ณ อู่ต่อเจริญการช่าง เชฟกระทะเหล็ก เอาตักมา ตักมา ไข่เจียวมาเลยพร้อมกัน ข้าวเหนียวร้อนๆ กินเที่ยง ข้าวเช้าบ่ทันได้กิน นี่ครับ ดูการตักครับ โอ้โห ตอนเป็นตอน ตอนเป็นตอน ยิ้มใส่หน่อยกว่า เอ้ย นี่ คุณเนาะ อ๋อ เอาน้ำ น้ำ โอ้ โต บ่ได้ใส่บ่ยาแซ่บเฮานะ บ่
ว่าบ่ใส่แล้วก็คือบ่ใส่
บ่ใส่จักยอดเนี่ยบ่ บ่ใส่จักใบจักยอดเนี่ยบ่ <laughs> อ่ะ คอยดูท่านผู้ชม เดี๋ยวไปตั้ง เชฟแต๋วอู่ต่อเจริญการช่าง ทอดไข่เจียว คอยดู เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ โอ้ เห็นแล้วแม่ครัวไปเฮ็ดโรงทานบัดนี้ เออ เวลาใส่จาน เออ ตัว อ่ะ มาแล้วครับ ต้มปลา ไข่เจียว มีลาบหมูด้วย